ห้ามเด็ดขาด วันพระ วันโกน เงินไหลออก ทำมาหากินไม่ขึ้น ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้ขอนำเสนอในหัวข้อ 4 ข้อห้ามขอ และห้ามทำในวันพระ เทวดาไม่เกื้อหนุน ไม่อวยพร จากเรื่องดีกลายเป็นร้าย เรื่องราวที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังคะ โบราณถือห้ามขอขณะไหว้พระ จากเรื่องดีจะกลายเป็นร้าย สำหรับวันนี้เราจะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องราวของการไหว้พระ ซึ่งการไหว้พระนั้นเป็นการแสดงความศรัทธา และคนไทยก็มักจะขอพรทุกครั้งในขณะไหว้พระ แต่คุณรู้ไหมคะว่าการไหว้พระนั้นจะมีหลายข้อที่โบราณถือว่าห้ามขอพรขณะไหว้พระ เพราะแทนที่คุณจะสมหวังแต่กลับเจออุปสรรคแทนค่ะ สำหรับวันนี้เราเลยขอนำเสนอเรื่องของข้อห้ามทั้ง4ข้อที่โบราณห้ามไว้ในขณะไหว้พระมาให้ได้ทราบกันค่ะ ไปรับฟังรับชมพร้อมๆกันเลยนะคะ 4 ข้อห้ามไม่ควรขอตอนไหว้พระ 1. ไม่ขอให้ถูกหวยรวยแชร์ หากขอแล้วพระท่านให้ โลกนี้คงไม่มี หรือคงมีแต่คนร่ำรวย หากจะขอ จงขอให้ตนและผู้คนมีสติปัญญาในการแยกแยะถูกผิดดีชั่ว ขอให้มีความเมตตาต่อตนเอง และสรรพชีวิตอย่าได้เบียดเบียนต่อกันและกันเลย ขอให้มีความกล้าหาญในการทำความดี เอาชนะจิตใจใฝ่ต่ำที่จะก่อกรรมชั่ว ให้ทั้งตนและผู้อื่นเดือดร้อน เช่นนี้จะดีกว่าค่ะ 2. ไม่ขอให้ไร้มารผจญ ผู้บำเพ็ญปฏิบัติ หากปราศจากมารทดสอบแล้ว จะสำเร็จพุทธะได้อย่างไร ดังคำสอนที่ว่ามา ว่า มารไม่มีบารมีไม่เกิด เจอมารผจญครั้งหนึ่งก็เป็นการสร้างบารมีขั้นหนึ่ง 3. ไม่ขอให้ไร้โรคภัย ไม่มีทางเป็นไปได้ค่ะ กายสังขารประกอบด้วยธาตุสี่ ดินน้ำลมไฟ อีกทั้งหนี้บาปเวรกรรม จะให้ไร้โรคภัยเป็นไปไม่ได้ หากอาบน้ำมนต์และสะเดาะเคราะห์ช่วยให้หายจากโรคภัย แล้วใหญ่โรงพยาบาลจึงเกิดขึ้นเป็นดอกเห็ดล่ะคะ 4. ไม่ขอให้ทุกสิ่งสมหวังดั่งใจ คนบำเพ็ญหากทำการใดก็ราบรื่น สมหวังดั่งใจ จะกลายเป็นอุปสรรคของการบำเพ็ญ สมหวังหรือผิดหวัง ทุกสิ่งอย่างมีเหตุต้นผลตาม เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สำหรับเรื่องราวที่เราได้นำมาเล่าสู่ท่านฟัง ให้ได้รับฟังในวันนี้ หลายคนที่ชอบขอพรในขณะไหว้พระ แต่ดันไปตรงกับ 4 ข้อห้ามที่เราหยิบมาฝากนี้ ก็เลิกขอนะคะ เดี๋ยวจากเรื่องดีอาจจะกลายเป็นอุปสรรค ไปแบบไม่รู้ตัวค่ะ ทำไมถึงต้องห้ามโน่นห้ามนี่ไว้มากมาย ทำให้คนไม่ทราบต่างก็เผลอทำสิ่งต้องห้ามไปโดยไม่รู้ตัว ถามว่ามันจะผิดไหม คำตอบก็คือมีผิดบ้าง ผิดตรงที่ไม่รู้นี่แหละค่ะ แต่หากรู้แล้วยังทำ ข้อนี้ก็ผิดไปเลยเต็มๆ อันที่จริงเรื่องดังกล่าวเป็นเรื่องของความเชื่อ ก็แล้วแต่ใครจะเชื่อ แต่สังเกตไหมคะว่าคนโบราณเชื่ออะไร ก็มักจะมีเหตุผล มีเหตุมีผลเสมอ เป็นเพราะเขาอยู่มาก่อนเรา ดังนั้นเราเชื่อไว้ก็ไม่น่าจะเสียหายอะไร ใช่ไหมคะ วันพระห้ามพูดจาหยาบคาย วันพระห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิต หรือแม้กระทั่งวันพระห้ามมีเพศสัมพันธ์จริงหรือไม่ วันพระหรือวันธรรมสวนะ ในอดีตจนถึงปัจจุบันเป็นวันที่ให้ชาวพุทธได้ถือศีลและเข้าวัดทำบุญถวายภัตตาหารและมีโอกาสได้ฟังธรรมได้ถือศีลแปดในวันนี้ โดยพุทธศาสนิกชนได้ยึดหลักวันพระไม่ควรทำบาปใดๆ หรือวันพระในอดีตให้เป็นวันหยุดงานสำหรับบางอาชีพที่อยู่ในโรงฆ่าสัตว์หรือพ่อค้าแม่ค้าในตลาด ให้ใช้ในวันนี้เป็นการหยุดฆ่าสัตว์หรือการทำผิดศีลห้า เพราะเชื่อว่าหากทำสิ่งเหล่านี้ในวันพระก็ยิ่งทวีคูณความบาปเข้าไปอีกนั่นเองค่ะ คนโบราณเตือน บางเรื่องเห็นผลทันตา บางเรื่องเป็นความเชื่อเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับ เราลองมาดูกันว่า ในวันพระไม่ควรทำอะไรบ้าง เราไม่ควรทำบาปทั้งปวง หากใครถือศีลห้าอยู่ ก็ให้ยึดตามศีลนั้นเลย เพราะวันพระคือวันที่เกี่ยวเนื่องกับทางศาสนา ดังนั้นการทำบาปทั้งปวงจึงไม่ควรอย่างยิ่ง แต่ควรกระทำในสิ่งที่ดี ทั้งทางกาย วาจา และก็ใจ ในวันพระห้ามกระทำกิจสำคัญ ทำไมต้องห้ามทำในวันพระ ก็เพราะว่าในสมัยโบราณนั้น วันพระเป็นวันที่ชาวบ้านต้องเข้าวัดเข้าวา การจัดงานหรือกระทำกิจที่สำคัญสำคัญจึงไม่เหมาะ เพราะคนจะเข้าวัดกันมาก หรือไม่ก็จะเป็นการทำให้คนไม่เข้าวัดเสีย จะไม่ได้ทำนุบำรุงศาสนานั่นเองค่ะ เขาเลยห้ามการจัดงานหรือกระทำกิจสำคัญในวันนี้ ในวันพระสำหรับคนที่มีคู่หรือมีครอบครัวแล้ว ควรเว้นการมีเพศสัมพันธ์ แน่นอนค่ะว่าวันนี้คือวันที่เราควรละเว้นสิ่งไม่ดี ดังนั้นการเสพกามทั้งหลายไม่ว่าอย่างไหนก็ควรเว้นให้หมด ในอีกความเชื่อที่น่าสนใจก็คือ หากมีเพศสัมพันธ์ในวันพระจะทำให้เทวดาประจำตัวของเรามีฤทธิเดชน้อยลง ทำให้การปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายที่เข้ามาหาเรานั้นเป็นไปได้ยาก ผลที่ตามมาก็คือ เราอาจจะเจอเรื่องที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิตก็เป็นได้ค่ะ ในวันพระใครที่อยากมีบุตร ก็ให้ควรงดอะไร คำตอบคือ งดมีเพศสัมพันธ์นั่นแหละ เพราะท่านว่าวันนี้เป็นวันที่ไม่ดี เด็กที่จะมาจุติหรือปฏิสนธินั้นก็จะเป็นเด็กที่ไม่ดีตามที่เราคาดหวังไว้ค่ะ อันหนึ่ง หากใครปรารถนาอยากมีบุตรที่ดี เมื่อภรรยาตั้งครรภ์แล้ว ก็ให้พาภรรยาไปกราบพระและกินน้ำมนต์ในโบสถ์ เชื่อว่าจะทำให้เด็กเป็นคนว่านอนสอนง่าย อยู่ในโอวาทของพ่อแม่ ข้อห้ามอีกประการหนึ่งสำหรับคนอยากมีบุตร คือห้ามมีเพศสัมพันธ์ในเดือน 10 เดือนกันยายน เพราะเดือนนี้เป็นเดือนที่เขาปล่อยเปรตออกมาเพ่นพ่าน หากใครเผลอทำลูกในช่วงนี้ โชคร้ายเปรตอาจจะพัดหลงมาจุติในท้องแล้วแย่เลยนะคะ ข้อห้ามอื่นๆที่ไม่ได้กล่าวนอกเหนือจากนี้ก็จะเป็นความเชื่อทางโหราศาสตร์ ซึ่งเราสามารถหาอ่านได้ ทั้งทั่วไป ซึ่งโดยรวมแล้ววันพระก็คือวันที่เราควรละเว้นความชั่วทำจิตใจให้บริสุทธิ์ตามหลักพระพุทธศาสนาเท่านั้นเองค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ความเชื่อที่ว่ามาทั้งหมดนั้นจะจริงหรือไม่จริงอย่างไร พุทธองค์ท่านตรัสว่า เชื่อหมดก็เป็นบาป ไม่เชื่อก็เป็นบาป ท่านจึงให้เชื่อเกิน 50% ขึ้นไปก่อน จากการใช้เหตุผลหลายอย่างมาประกอบกัน รวมถึงถามผู้ที่มีจิตญาณภาวนาบดีแล้ว ที่เราเชื่อใจท่านว่าสิ่งที่เขาพูดมาเป็นจริงหรือเป็นเท็จ หากท่านใดร่วมกดแชร์เรื่องนี้เพื่อเป็นสะพานบุญ ขอให้มีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายด้วยเทอญ สาธุ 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 คลิปต่างๆจัดทำขึ้นเพื่อสืบสานและอนุรักษ์คาถาบทสวดมนต์ต่างๆ ความเชื่อคติธรรมคำสอน เพื่อนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต และเป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับคนรุ่นหลัง หรือปัจจุบันขอให้ฟังหรือดูเพื่อเป็นความรู้ สิ่งไหนว่าดีนำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์ในทางที่ดี ทางช่องเติมบุญชาแนลขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุ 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 ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูลที่แนะนำธรรมะดีๆมาเผยแพร่เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ ไม่มากก็น้อย นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ